กัดครับแต่ไม่โดน เดี๋ยวลองจะซ้ำหรือเปล่า อืมกัดครับผม โอ้โหไม่โดนอีกครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ชาละวันสีชมพูนะครับ โอ้โห โอ้โห ชุบ โหไหลสวยเลยครับ นี่ฮะ ดำเมี่ยมเลยฮะ กัดไม่โดนสองรอบนะครับ ปล่อยเหยื่อแช่ไว้ กัดซ้ำครับผมนี่เต็มปาก มิดเลย เดี๋ยวให้ดูครับ ก็ โอ้โห ดูครับโอ้โอ้โอ้อีกกัดมือ ดูครับ สุดซอยครับ มิดเลย โอเคครับผม นี่ครับ ตัวนี้กัดมิดเลยนะครับ เนี่ยส่งนานหน่อย ส่งนานมากครับ กัดระแวงครับผม เลยปล่อยเหยื่อลอยน้ำอยู่อย่างนั้นนะฮะ ดูดจุ๊บเข้าไปนะครับส่ง ลงคอครับเนี่ย ยางแซฟเวอร์รุ่นชาละวันนะครับสีชมพูตัวนี้ กับช่อนตัวสวยๆ นะฮะ ฝากไว้ด้วยครับกับยางแซฟเวอร์ สุดยอดครับผม กินลึกอีกแล้วครับ กินอย่างลึกครับ <laughs> ครีมสั้นแกะยากไปหน่อยครับนี่ แซฟเวอร์รุ่นชาละวันนะครับผม